สวัสดีครับพ่อเซียนสี่สองครับ
ครับผม
เป็นจังไดเนาะพ่อสิมาปล่อยใส่โค้งสุดท้ายมือเลขออกรถ
ไปไปแบบมัดสุดท้ายแล้วยกขาเลย
แม่น <laughs> เป็นเป็นจังไดพ่อได้เฮ็ดไว้ไปเลขนี่
ฮะ
ได้เฮ็ดไว้ไปเลขนะ
เก็บไปแล้วเก็บไปตั้งแต่พุ่นละเลขออกแล้วเก็บไปเลย
อืม
ขังไปแล้ว
ขังไว้แล้วพร้อม
แมน
เอาบาทนี่ พ่อพ่อเฮ็ดหยังอยู่นี่พ่อเฮ็ดหยังอยู่
เอ่อขายปันน้ำฝนหรอ
โอ้ขายปันน้ำฝน
แมน
ขายอยู่เส้นใดพ่อถ้ามี เอฟ ซี เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นอยากสิอุดหนุน
โอ้โหเดี๋ยวอยู่ที่แยกแจ้งเวียงจันทน์ออกจากสารคามมาแมนเลยคันแรกเลย
โอ้เอา
ใช้แบบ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 นี้นี่แหละ
ครับออกจากสารคามไป
แมน แยกแยกไปทางบรบีอ่ะ
เอาแยกไปทางบอระบือ
แมน
ก็คือเจอ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่แหละ
ก็คือเจอเลยแม่นบ่พ่อ
แมน
อ้าวใครอยากไปอุดหนุนก็ไปได้เด้อครับอ่าอีหยังเกาะยางปัดน้ำฝน
เนี่ย
มีหยังแน่พ่อในร้าน
มีทุกรุ่นมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
โอ้นั่นนั่นนั่น สำคัญมากๆเด้อครับ เอฟ ซี ยางปัดน้ำฝน
แมนมันเป็นเอ่ออันตรายด้วยหน้าฝน
ครับ เอาบาดนี้สิถามเรื่องตัวเลขเลยเด้อพ่อ
ครับผม
ยาวรถแล้วเอาบนมีหยังแน่พ่อ
ยาวรถแล้ววิ่งบนวิ่งบนเจ็ดกับหนึ่งนะ
อ่าวิ่ง บน
เจ็ด
เจ็ดกับหนึ่ง
ครับ แล้วก็จับกู
จับคู่มีหยังพ่อ
จับกูนี่มี เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด
เจ็ดสองสองเจ็ด
เจ็ดสอง สองเจ็ด
เจ็ดห้าเก้าหนึ่งห้า
เจ็ดห้า หนึ่งห้า
ครับ เน้น เจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่ง
เน้นเจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่ง
ครับ อันนี้บน
จริงๆ จริงๆเลขพ่อกา บ่หลายตัวแค่กลับไปกลับมาให้ เอฟ ซี เบิ่งกันซื่อ
หมอ
ครับ
อันนี้ เป็นช่วงสุดท้ายเนาะสำหรับเด็กที่ผู้ใด
ครับ
เบื้อง ซื้อลอตเตอรี่ไว้ทัดอยู่ที่มันเลขว่าบ้านดอกเลขกันเนาะ
แมนแมนครับพ่อ
ครับ อันนี้ล่างเด้อบัดนี้
ครับพ่อล่างครับ
ล่างนี่ เท่ากับศูนย์
วิ่ง เก้า กับศูนย์ครับ
เด่น เด่นที่สุดคือศูนย์
เด่นที่สุดคือศูนย์
ครับ อ่ามีจับปู
ครับ
จับปูเลยนี่
ครับ
เราเนี่ยเก็บไว้แล้วเนาะ
ครับ
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
แปดเก้า
แปดเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เก้าห้า
เก้าห้า
ครับ เน้นไปที่ เข้าหาครับ ศูนย์แปด
เน้นไปที่เก้าห้ากับศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เอามากน้ำแล้วล่ะศูนย์แปดนี่พ่อไปได้มาจะใส่เลขศูนย์แปดนี่
เลขศูนย์แปดแต่ สะใจว่าอยากให้กลับปุ่นแล้วเลขศูนย์แปดตัวเดียวเนี่ย
อุ้ยบ่ให้กลับ
แมน
เอากับ เน้นรถแล้วพ่อว่าบ่ต้องกลับเนาะ
แมนบ่ต้องกลับเลย
อืม
เอาไปหลายใบเลยนี่ลอตเตอรี่ที่หาใบเลยดิ
โอ้ มักน้ำแล้วล่ะเลขศูนย์แปด
ว่ามันว่ามันมัก คือ มันเฮ็ดที่มักก็มักเกิดเอาไว้แล้วแม่ลอตเตอรี่ไหม
ครับ
ศูนย์แปดตัวเดียว
บางที่ว่าเลขศูนย์แปดมันดังมันสิออกอยู่บ่ในความคิดพ่อพ่อว่าจังใด
จะคันบ่ออก ศูนย์แปดก็ออก ศูนย์สองกันแล้ว
อ๋อ
มันเป็นไป ได้หมดแหละที่มือนี่
ครับ
เขาก็บ่รู้จักว่ามันสิออกหรือบ่ออกตัวไหนเนาะ
ครับ
เขาก็เป็นแต่คำนวณซื่อ
ครับ
มันเคยเป็นจังซี่นะ
ครับครับ
ถ้าว่าศูนย์ศูนย์มาแท้นี่
แม่นบ่พ่อ
แม่นจะว่าสิศูนย์หยังเท่านั้นล่ะ
ศูนย์นี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
ตัวก็เต็มร้อยเลยเหรอเนาะ
โอ้นั่นนั่นนั่นมั่นใจศูนย์หลายก็มูร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าท่านเอาพันศูนย์แปดบ่ออกอาจเป็นศูนย์เจ็ดจังซี่ก็ได้
ครับ
เออ
เอา
มีมีเท่านั้น
เติมศูนย์เจ็ดไปนำเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ ก็ที่เน้นๆว่าศูนย์แปดนั่นแหละ
ครับ
ก็ได้ไปเอ่อเอาเอ่อ นอกเลียนแบบผู้ใดนี่เนี่ยเป็นมันออกมาตั้งสี่เอง
ครับครับพ่อก็คือ สูตรปล่อยออกมาจังใดพ่อก็ปล่อยออกมาจังสั้นเลยแม่นบ่
แม่น ต้องมาบนเนี่ยว่ามันเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลยล่ะ
อืม
ตัวเน้นเน้นเลยอ่ะ
ครับ
แต่ว่ากันตัวล็อกมาก็ กันบ่ออกสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดก็ออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งเลข
ครับ
อืมตามตามสูตรมันนั่น
ครับ
มันจิตมันจีกันจะมากันเด้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังพ่อบ่เป็นหยัง
ครับ
คือเอามาแลกเปลี่ยนแนวทางกัน
ครับแต่งวดก้อนนี่กับแต่ว่า
ครับผม
สองกับสองกับนี่อย่างนั้น วิ่งล่างอ่ะแต่เข่าให้อยู่ได้หรอ
ครับครับ
อืม
เลขเลขวิ่ง
สองกับสาม
เลขวิ่งพ่อแน่นอนอยู่
ครับ
ครับ เหลือเหลืออย่างเดียวว่าตา ก็คือ
จับกูก็คือ
แมนแมน แมนครับ
เออ จิตเรื่องเดียวจับกูก็ติด
หรือถ้ามี เอฟ ซี อยากเอาเลขเลขของพ่อไปจับคู่พ่อกับบ่ว่าเนาะเอาเลขวิ่งพ่อไปจับคู่นี่
บอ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 เอาสวนไปใส่เลยเรียกลางสวนกับเก้า
ไปหาแนวจับไซเล่นบ่พ่อ
แมนติดตึมรถ
อืมนั่นนั่น
เงินติดก็บ่เกิน สามงวดเลขกันเลขก็วิ่งเนี่ย
ครับ
สาม สามงวดงวดหนึ่งเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันเขาเขามาได้ดี
ครับ ฮ้อนบ่พ่ออยู่ปุ่นฮ้อนบ่
ว้ายจนติดใจแล้วเนี่ย
โอ้โห
นั่งตากแดดเนี่ยเนี่ยที่นี่เลย
โอ้ย เอฟ ซี ที่ผ่านไปผ่านมาเส้นนั่นก็อย่าลืมไปอุดหนุนยางปัดน้ำฝนพ่อเด้อ เข้าเข้าไปเข้าไปทักทายเข้าไปหาแนวทางตัวเลขแลกเปลี่ยนแนวทางตัวเลขได้เลย
ครับผม ว้ายกันนั่งคำนวณตัวเลขอยู่นี่แล้วกันจนจนมีลูกค้า
ครับ <laughs>
ตั้งแต่ลูกค้าได้บีบแก้ว
โอ้โห ค่าค่าตะกลุ่มคำนวณเลขที่พ่อ
เนี่ยเฮ็ดได้เลข
อืม
บ่เฮ็ดได้ยังเฮ็ดมาแต่ เอ่อคุณแม่แต่ อยู่ โรงเรียนป หกคุณแม่เฮ็ดบ่
บู๊ย
สุดดับบ่ดับจะบ่บ่แม่นบ่เอากันบอกไปก็คือสิมาคุยนั่นอันนี้ผู้ใดบอกมาเขา
ครับ
เขาล็อกเบิดฮู้เบิด
อืมครับ
ทางบ่ฮู้เลขตัวสิออก
เดี๋ยว
จับดูบ่ได้
เดี๋ยวจักประมาณ สี่โมงแลงนี่สิบอกถึกทันทีเล่นบ่พ่อ
แม่น
สี่โมงแลงเลขออกนะ
เออมืออื่นมืออื่น
ครับ
คิวคิวคัด
ครับ
ผู้ใดกล้าคิวมืออื่น
ครับ
เว้าเรียนไปเนาะ
ครับพ่อเว้าโน้หัวมวนกันไปล่ะ
เออ
เอาได้แนวทางแล้วก็สิขอขอบคุณพ่อเด้อบัดนี้
ครับผม
เอาขอบคุณ
โชคๆหมานทุกคนเด้อ
ครับ ขอบคุณพ่อเซียนสี่สองหลาย ๆ ครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ